เนื่องในวันครูวันนี้ ฌอนเป็นลูกของแม่ แม่ก็เป็นคุณครูให้กับลูกได้ทุกวันจนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ฌอนก็เลยมาไหว้คุณแม่นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก อ่ะ มา น่ารักมาก ให้ป๊าป๊าหอมมาก ให้ฌอนเป็นเด็กดีนะ
เก่งเรียนเก่งๆนะ
ขอกันหน่อยขอกันหน่อย ขอกันหน่อย น่ารักที่สุด ให้ฌอนเป็นเด็กดีนะ ฌอนสัญญาว่าจะเป็นอะไร เด็กดี อืม